เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ iPhone รุ่นใหม่นั่นเองต้องบอกเลยว่าแหมรุ่นเก่าหลบไปนะคะเพราะว่ารุ่นใหม่จะเดินมีฟีเจอร์อะไรที่ถูกเพิ่มมาใน iPhone รุ่นใหม่นี้บ้างไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับข้อแรกนะคะก็คือรุ่นที่เปิดตัวภายในงานเมื่อคืนนี้แบบสดๆร้อนๆนั่นเองนะคะรุ่นแรกเนี่ยก็คือ iPhone Xs นะคะที่ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท iPhone Xs Max นะคะรุ่นนี้ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน บาทนะคะแล้วก็รุ่นสุดท้ายนั่นก็คือ iPhone XR นะคะราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะคะแต่สิ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆนั่นก็คือเป็นครั้งแรกนะคะที่ iPhone เนี่ยมีความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ด้วยค่ะ ในข้อที่สองนะคะนั่นก็คือ iPhone รุ่นเก่าๆก่อนหน้านี้เนี่ยมีการปรับราคาลงหรือไม่ก็ต้องบอกว่ามีการปรับราคาลงนะคะในรุ่นที่เป็น iPhone เจ็ด จะเหลือ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท iPhone แปด เนี่ยเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนะคะแล้วก็รุ่นอย่าง iPhone เท็น เนี่ยต้องบอกว่าเป็น Limited Edition เรียบร้อยแล้วนะคะเพราะว่าในรุ่น iPhone เท็น iPhone หก เอส แล้วก็ iPhone เอส อี เนี่ยไม่มีอีกแล้วฉะนั้นใครที่มีอยู่เนี่ยก็เก็บไว้ให้ดีๆนะคะ ข้อที่สามนะคะนั่นก็คือสีที่เปิดตัวออกมาใน iPhone รุ่นใหม่นั่นเองนะคะอย่างใน iPhone Xs นะคะตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามสีด้วยกันก็คือสี Gold สี Silver แล้วก็สี Space Gray นะคะแต่ในรุ่นที่เป็น เท็น อาร์ เนี่ยต้องบอกว่าสีสันสดใสมากๆเพราะว่าเปิดตัวออกมาหกสีด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าสีขาวสีดำนะคะสีเหลืองสีส้มคอรัลแล้วก็สีแดงนั่นเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะนั่นก็คือ iPhone รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับชิปประมวลผลที่เป็นรุ่นใหม่นะคะอย่าง Apple เอ สิบสอง Bionic ที่มาพร้อมกับ Neural Engine นะคะเป็นเจเนอเรชันใหม่ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ iPhone เท็น รุ่นก่อนหน้านี้นะคะการประมวลผลในเรื่องของกราฟิกเนี่ยจะเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็การประมวลผลโดยรวมเนี่ยจะเร็วขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งใช้พลังงานน้อยลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ ข้อที่ห้านะคะข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ใครหลายๆคนก็คงอยากรู้นะคะนั่นก็คือเรื่องกล้องนั่นเองค่ะซึ่งกล้องนะคะในรุ่นที่เป็น iPhone Xs แล้วก็ Xs Max นะคะกล้องรุ่นนี้มาพร้อมกับกล้องคู่ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะคะแล้วก็ใช้เซ็นเซอร์รุ่นใหม่ด้วยซึ่งสามารถถ่ายรูปในโหมด bokeh แล้วก็สามารถปรับ F นะคะให้หน้าชัดหลังเบลอตามใจเราได้ทันทีหลังจากที่เราถ่ายรูปนะคะในรุ่นที่เป็น เท็น อาร์ เนี่ยกล้องก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ใหม่เช่นเดียวกันนะคะซึ่งรุ่นนี้แม้ว่าจะมาพร้อมกับกล้องเดี่ยวนะคะแต่ว่าสามารถถ่ายภาพในโหมดที่เป็น bokeh ได้เช่นเดียวกันด้วยค่ะ ข้อที่ หก นะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการกันน้ำนั่นเองนะคะ ในรุ่นที่เป็น iPhone Xs แล้วก็ XS Max เนี่ย มีการปรับมาใช้ ไอ พี หกสิบแปด นะคะ ซึ่งกันน้ำลึกได้ไม่เกิน สอง เมตร แล้วก็นานอยู่ที่ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วในรุ่นที่เป็น เท็น อาร์ นะคะ รุ่นนี้จะมีกันน้ำอยู่ในระดับที่เป็น ไอ พี หกสิบเจ็ด ค่ะ ข้อที่ เจ็ด นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของแบตเตอรี่ค่ะ เพราะว่าใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานมากขึ้นนะคะ อย่างในรุ่นที่เป็น เท็น เอส นะคะ รุ่นนี้เนี่ยแบตจะอึดกว่า iPhone เท็น อยู่ที่ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วรุ่นที่เป็น เท็น เอส Max นะคะ รุ่นนี้จะอึดกว่า iPhone เท็น นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงนะคะ รุ่นสุดท้ายนะคะ อย่างน้องเล็กของเรานะคะ อย่างในรุ่นที่เป็น เท็น อาร์ นะคะ ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่จะอึดกว่าใน iPhone แปด Plus นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ชั่วโมงค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ แปด นะคะ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่แบบ ยิ่งใหญ่มากๆ เพราะว่าจากการรอคอย สิบเอ็ด ปีที่มีการเปิดตัว iPhone มานะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่ iPhone มาพร้อมกับ Dual SIM นะคะ ซึ่งทุกรุ่นที่เปิดตัวเมื่อคืนนี้นะคะ รองรับ Dual SIM ทั้งหมดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะคะ จากงานเปิดตัวที่แอมรีบนำมาสรุปให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันนะคะ หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้มารีวิวจริงๆเนี่ยอยากให้รีวิวเรื่องอะไรบ้าง พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe Channel ของเราด้วย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ